ภาษาผ่านวรรณคดี เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนพลายแก้วบวชเณร จัดทำโดยเด็กชายปุญญธร เกสรทอง ชั้น พี ไฟว์ แอลฟ่า เลขที่สาม เสนอ ครูลลิตา ภูมา โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ท หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลติณศิลป์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ คำยาก คำศัพท์ ริบราชสมบัติ การยึดทรัพย์สมบัติ ข้าทาสบริวารทั้งหมดในครอบครัวของผู้โทษ อ้อนวอน แปลว่า พยายาม พูดขอร้อง เฝ้ารอขอ ฉับคับ หมายถึง ที่นั่งลักษณะคล้ายตักพกติ๊ก ไว้บนหลังช้าง เทศน์ หมายถึง คำสอน การแสดงธรรมสั่งสอนในทางศาสนา ธรรม หมายความว่า ที่สำหรับพระภิกษุเณรนั่งแสดงธรรม แสลง หมายความว่า ไม่ถูกกับโลก อาหารแสลง รุงรัง หมายความว่า รกพันกันอย่างยุ่ง หนวดเครารุงรัง ผมเผ้ารุงรัง ขี้ริ้ว หมายความว่า ไม่สวยไม่งาม บทประพันธ์ ตอน พลายแก้วบวชเณร ถ้าเด็กดีก็มีแต่คนชม ชั่วแล้วเขาก็ถมผู้ใหญ่นั้น เพื่อนก็เชื้อผู้ดีมีเผ่าพันธุ์ จะผาดเหล่าเสียนั้นเห็นผิดไป แปลความหมาย พลายแก้วซึ่งเป็นเด็กมีปัญญา หลังจากอยู่กับสมภารมาเพียงสามเดือน ก็หัดเทศน์ได้คล่อง แกะเป็นหลวงชี้ขี้ตาเถร แกะเจ้าเณรเลียงคันไว้ชิ้นตัน แกะแร้งกินผีดูพิกล เอาดอกรักปักปนกับดอกดาวเรือง แปลความหมาย ขุนช้างตื่นสาย เพราะต้องแกะสลักมะละกอเป็นรูปสัตว์ ประดับใส่พานหมากให้ดูสวยงาม เอามะละกอมาแกะคว้าน หั่น ควัก เป็นรูปพิลึกพิกล สรุปเนื้อหาขุนช้างขุนแผน ตัวละคร พลายแก้ว นางพิม ขุนช้าง สถานการณ์ พลายแก้วบวชเณร พลายแก้วกับนางทองประศรีหนีการริบราชสมบัติไปอยู่ที่กาญจนบุรี ที่อายุสิบห้าปีแล้ว จึงอ้อนวอนขอแม่ให้พาไปบวชเณรไปที่วัดส้มใหญ่ หลังจากบวชเณรแล้ว เณรแก้วเป็นคนฉลาดปัญญาไว เพราะภายในไม่ถึงเรียนวิชาจนหมดรู้ของอาจารย์ เณรแก้วเรียนจากตำราของครูตาแล้วก็อยากรู้วิชาขั้นสูงไปอีก จึงขอลาท่านอาจารย์ไปสืบหาวิชาเรียนที่สุพรรณบุรี วัดป่าเลไลยก์ เณรแก้วจึงมาขอให้นางทองประศรีพาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ บอกกับลูกชายที่เมืองสุพรรณมีพระอาจารย์ดีอยู่สององค์ สมภารมีวัดป่าเลไลยก์ และขรัวตาที่วัดแค หลังจากอยู่กับสมภารมาเพียงสามเดือนก็หัดเทศน์ได้คล่อง สามารถเทศน์มหาชาติได้ถูกต้องไพเราะเป็นที่จับใจไปหมด ขุนช้างเมื่อเติบโตมีรูปร่างหน้าตาขี้ริ้วอย่างขึ้น เพราะหัวล้านขนรุงรัง ขุนช้างติดพันรักใคร่นางแก่นแก้ว จึงขอสู่มาเป็นภรรยา อยู่กินมาปีกว่านางแก่นแก้วล้มเจ็บเป็นไข้ ผอมแห้งจนผิวแข็ง อยากกินอาหารดีๆ แต่กินเป็นของแสลง ขุนช้างพยายามหาหมอรักษาอาการป่วย หมอไม่ยอมรักษา บอกว่าอาการหนัก ต่อมานางแก่นแก้วได้เสีย ขุนช้างทำศพให้เมีย ผู้เฒ่าผู้แก่พบกันที่วัดป่าเลไลยก์ เพื่อปรึกษากันเรื่องจัดการเทศน์มหาชาติ ต่างก็รับเป็นเจ้าภาพกันละคน กันคนแก่ขุนช้างตื่นสาย รีบล้างหน้าล้างตา รีบไปวัด นึกได้ว่าลืมหมากประจำกัณฑ์ เพราะเป็นม่ายมาหลายปี จึงไม่มีใครทำให้ เพราะต้องแกะสลักมะละกอเป็นรูปร่างสัตว์ ประดับใส่พานให้ดูสวยงาม ขุนช้างถามหาว่าใครฝีมือแกะสลักบ้าง นางเมือง อาสาทำให้ เอามะละกอมาแกะคว้านหั่นเป็นรูปพิลึกพิกล ขุนช้างพอใจมากตกรางวัลให้นางเมืองเป็นแหวนทองเหลืองราคาหลายเฟือง ขุนช้างสั่งบ่าวให้ยกเครื่องกันไปตามถนน ไทม์ไลน์ วันที่ ยี่สิบสี่ มกรา สองห้าหกแปด เริ่มทำหน้าปกโปรเจกต์ภาษาไทย วันที่ ยี่สิบหก มกรา สองห้าหกแปด ทำคำศัพท์หรือคำยาก วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรา พศสองห้าหกแปด ทำบทประพันธ์ วันที่ ยี่สิบแปด มกรา สองห้าหกแปด ทำสรุปย่อเนื้อหา วันที่ ยี่สิบเก้า มกรา สองห้าหกแปด ทำคลิปนำเสนอผลงาน คิว อาร์ โค้ด